วันนี้พี่สองมาที่สวนผึ้งครับ พามาที่ Olivaview De’ Cafe อยู่ติดสวิตวัลเล่ฮิปรีสอร์ทมาถึงแล้วเดินเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ คาเฟ่ที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับ ในส่วนวันนี้พี่สองก็จะมาสั่งเครื่องดื่ม เขาก็จะแยกเป็น 2 โซนนะครับ โซนที่พี่สองเข้ามาเนี่ยจะเป็นโซนคาเฟ่ ส่วนร้านอาหารหรือพิซซ่าก็จะอยู่ด้านนู้นครับ ในโซนร้านกาแฟเนี่ยก็จะมีทั้งกาแฟแล้วก็เป็นเมนูเครื่องดื่มปั่นสมูทตี้ต่างๆครับ
ด้านในแล้วสั่งเครื่องดื่มตรงนี้นะครับ มีขนมด้วยเดี๋ยวเดินไปดู
ตรงนี้เราสามารถเลือกขนมเลือกเค้กสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะครับ
หลังจากที่สั่งเครื่องดื่มเราจะได้ตัวนี้นะครับเพจเจอร์มานะครับเขาบอกว่าถือไปเลย400 เมตรนะเดี๋ยวได้แล้วค่อยมาเอาแล้วกันไปถ่ายรูปกันก่อนนู่นสวย ของ Olivaview นะครับก็คือต้นโอลีฟต้นนี้นั่นเองนะครับ เป็นต้นประธานของที่นี่ ไปดูวิวกัน จุดเด่นของที่นี่นะครับก็ คือวิวนั่นเองนะครับวิวภูเขา แบบนี้เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมไฮไลท์นะครับ นี่ ที่ใครมาแล้วก็ต้อง มาถ่ายรูปนะครับเพจเจอดังแล้วรับของกันครับ
หลังจากนั้นเราก็มารับเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ไปนั่งชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยเปื่อยก็จะเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มเลยใครสะดวกก็แวะมาเที่ยวได้ครับ
ที่นี่